ทุกความสำเร็จย่อมมีผู้อยู่เบื้องหลัง วันนี้ Elite Sport กีฬาสู่ความเป็นเลิศ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทย ว่าพวกเขานั้นมีความสำคัญอย่างไรกับบรรดานักกีฬาทีมชาติไทย
ในมิติของกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามีภารกิจสำคัญนะครับในการที่จะสร้างนักกีฬาขึ้นมาในการเฟ้นหานักกีฬาหน้าใหม่เข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมกีฬานะครับทั้งกีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาอาวุโสแห่งชาติกีฬาคนพิการแห่งชาติจะเป็นเวทีนะครับในการที่จะเปิดโอกาสให้นักกีฬานะครับจากทั่วประเทศได้มีโอกาสได้พัฒนาฝีมือนะครับได้ทดลองในการแข่งขันที่จะต่อยอดไปสู่ระดับชาติเรามีการกระจายนะครับในเรื่องของการพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับในการพัฒนานักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเราพัฒนาศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับกระจายไปเมื่อเรามีการพัฒนานะครับควบคู่กันนะครับกับเรื่องของการที่จะทำงานร่วมกันกับสมาคมกีฬาทำยังไงที่จะให้นักกีฬาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตั้งแต่เด็กนะครับไปสู่ผู้ใหญ่นะครับที่สามารถจะแข่งขันในระดับนานาชาติได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับในอนาคตหลังจากนี้ก็คือการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศเพื่อเป้าหมายนะครับในการที่จะประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำในเอเชียด้านกีฬานะครับแล้วก็เป็นประเทศชั้นนำนะครับในระดับโลกด้วยนะครับในการแข่งขันกีฬาระดับโอลิมปิกเกมส์และก็พาราลิมปิกเกมส์ครับ
เราก็ได้รู้จักฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยกันไปแล้ว ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง เพราะถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพของเหล่าบรรดานักกีฬาทีมชาติไทย จนประสบผลสำเร็จ ครั้งหน้าเราจะพาไปทำความรู้จักพวกเขาให้มากยิ่งขึ้นครับ